ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับพี่ add LINE มานะครับพี่ 094-757-0556 add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ วันนี้ผมเอาผ้ามาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ ผมก็ไปเหมาเข้ามาได้พี่บ้านเดิมครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะพี่นะมีที่เด็ดเยอะนะครับดูให้จบหน่อยพี่นะ องค์แรกก่อนเลยพี่ผมมีพระอุปคุต เก่ามากพี่ นี่เป็นเนื้อสำริดเลยนะพี่นะ เก่ามากครับพี่ พระบัวเข็มหรือพระอุปคุตจ้ะพี่ น่าใช้เก่าครับเก่ามากครับ วันนี้ว่าเอา900 บาทจ้ะพี่ นี่เก่ามากครับ สำริดเลยพี่ เอา900 บาทครับองค์นี้ผมเอา900พี่ชอบพี่ทักมาได้ครับพี่900 บาทจ้ะพระอุปคุตจ้ะพี่จ๋า มีหลวงพ่อเดิมครับโอ้โหนี่พี่เก่ามากพี่เนื้อหาก็เป็นเนื้อสำริดเช่นเดิมพี่นี่โอ้โหนี่ เก่าครับ นี่ครับพี่ ผมเหมาเข้ามาได้เลยครับพี่นี่2482นี่ครับพี่ วัดหนองโพครับพี่ นี่ครับพ.ศ. 2482เก่าถึงยุคเลยพี่นี่สำริดเลยครับ นี่ครับ มาจากคนข้างวัดเลยพี่นี่ครับสุดยอด เอา 1,500 ครับหน้าตัก5 นิ้วครับองค์เนี้ย เอา 1,500 1,500 ครับพี่ โคตรเก่าเลยพี่ 1,500 บาทจ้ามีพิมพ์ยืนพี่นี่โอ้โหพี่เก่า มีสำริดครับพี่24 กว่านี่นะพี่ นี่ครับพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เก่ามากครับพี่ เก่าครับพี่เอา 1,500 จ้า พิมพ์ยืนครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ พระบูชา หลวงพ่อเดิมครับพี่พิมพ์ยืน ออกวัดหนองโพสร้าง น้อยมากนะครับ เก่ามากครับพี่ โหยสุดยอดเลยครับพี่เอา 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรมานะ พี่แล้วก็มีนี่ครับ พระบูชา5 นิ้ว หลวงพ่อโสธรรุ่นแรก อุดก้นดินไทย นี่ครับ นี่2497หลวงพ่อโสธรรุ่นแรกครับ2497ครับพี่ เอา 1,500 บาท พระบูชา5 นิ้ว2497ครับพี่พระบูชา5 นิ้ว เอา 1,500 บาทจ้า ชอบโทรครับชอบ add LINE มาจ้ะ ท้าวเวสสุวรรณ8กร ยุคทวา สนิมหยก ท้าวเวสสุวรรณ8กรยุคทวาสนิมหยก นี่ครับพี่ เอา900 บาทจ้ะพี่900ปลายทางบวก50 บาทนะพี่ชอบองไหนพี่โทรมาพี่ add LINE มานะจ๊ะ นี่ครับพี่ พระยอดขุนพลพี่เนื้อชินเงินครับ นี่ดำปึ๊ดเลยพี่ เอา600ครับปลายทางบวก50เงินสด600ครับพี่หลังลายผ้า เหรียญหลวงพ่อกวยปี21หลังยันตาราง เอา600 บาทจ้ะ พระชวัตห่มคุมวัดบวรพี่ เป็นพิมพ์ห่มคุมวัดบวร เอา600จ้ะ งาแกะสิงสามควันหลวงพ่อเดิม พร้อมตลับเลยนะ เอา700ครับพี่เอา700พระซุ้มกอพี่พิมพ์ใหญ่มีกระดก เอา600จ้าพี่เอา600เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า กล่องตลับสีพึ่งหลวงพ่อกวยครับพี่ข้างในมีมีดสาลิกาครับเอา900 บาทจ้ะ มีเป็นกระดูกกรามช้างหลวงพ่อกวย กล่องนี้เอา900 บาทจ้ะพี่ มีมีดหมอ5 นิ้ว ดำไม้ฝักไม้ มีดหลวงพ่อกวยครับ มังกรคู่ผู้พิชิต เอา 1,500 บาทจ้ะ มีดหมอหลวงพ่อกวยครับเอา 1,500 ครับ5 นิ้ว ชอบอะไรก็ทักมาโทรมา add LINE มาจ้ะ แล้วมีมีดหลวงพ่อเดิม ตามไม้ฝักไม้ มีหลวงพ่อเดิมครับ เอา 1,500 บาทจ้ะ มีด5 นิ้ว เอา 1,500 บาทจ้ะ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add LINE มานะแล้วมีมีดพกกวย ตามไม้ฝักไม้พี่ดูครับเอา600อันนี้เอา600มีหลวงพ่อกวยครับเอา600 บาท มีรูปถ่ายหลวงพ่อทาบ หลังมีสีผึ้ง เอา600 บาทจ้ะ นี่หลวงพ่อปี้มีรูปหล่อปั๊มไหลทอง หลวงพ่อปี้ พระสุโขทัย อันนี้ปี08ได้มา2รุ่น2องค์ หลวงพ่อปี้ครับ เอา700 บาท1องค์2รุ่นนะอีกรุ่นหนึ่งพี่ นี่อีกรุ่นหนึ่ง เป็นพระจังหวัดสุโขทัยพี่ เป็นหลวงพ่อปี้วัดด่านล้านหอย ในปี06เอา600 บาทจ้ะ หลวงพ่อพันวัดบางสะพานเนื้อนวะ พระจังหวัดพิษณุโลกครับ พระเกจิดัง นี่ครับพี่ เอา600 บาทจ้ะ เหรียญนะโมตาบอดหลวงพ่อกวย เอา600 บาทจ้า ตะกรุด5 นิ้วหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ กุดทองแดงเนี่ยนี่มีโคสลาโคด นี่โคดเลข3เอา600ครับตะกรุด5 นิ้ว พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมานะ2497เนื้อว่านสวยงามมากครับพี่ ได้มานี่สวยสุดๆเลย หลวงปู่ทวด2497องค์ที่1ได้มา2องค์ พิมพ์ใหญ่ทั้งคู่เลย เอา600 บาทจ้ะองค์ที่1องค์ที่2เอา600 บาทจ้า ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ลักล่อนๆแตกๆเอาเก่าแห้งๆ เอา700 บาทจ้า เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อ บุญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เอา600 บาทจ้ะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรมานะ พระศิวลี งาแกะยกดุนเลยพี่เป็นของหลวงพ่อกลวยครับ นี่เอา 2,000 บาท เอา 2,000 บาท มีดำงาฝักงามีสาลิกาพ่อเดิม เอา1,500 1,500 บาทจ้ะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมพี่ เอา1,500พอนะ ปิดตาพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เอา1,500ครับงาแกะ เขี้ยวหมี เล็บหมีอันนี้เป็นเล็บหมีครับ เล็บหมีครับเอา600ครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ เอา600ครับ ยอดธงเนื้อสำริดดำๆ เอา600ครับ ยอดธงเนื้อสำริดเงิน เอา600ครับ พับปิดตาพิมพ์นินจาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เอา600ครับ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผม